สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการพาท่านผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่วัดป่าสุขศรีงามตำบลตะขบอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมาค่ะวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยเจ็ด นะคะ ที่วัดป่าสุขศรีงามจะมีงานทอดกฐิน เชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญมาร่วมงานบุญกันได้นะคะ ท่านผู้ชมคะภายในวัดป่าสุขศรีงามจะสะอาดร่มเย็นเหมาะสำหรับการปฏิบัติธรรมมากมาย เดี๋ยวน้องจิ๊บจะพาท่านผู้ชมนะคะเข้าชมบรรยากาศภายในวัดป่าสุขศรีงามเดี๋ยวไปกราบนมัสการพระคุณเจ้า ว่าท่านจะสนทนาธรรมเกี่ยวกับงานบุญ หรือมีธรรมะอะไรมาฝากท่านผู้ชมกันบ้างเดี๋ยวตามจิ๊บเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดกันเลยค่ะ
เจริญพร ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน อาตมาภาพพระครูโสพลปัญญาวุฒิเจ้าวาดณวัดป่าสุขศรีงามการที่อาตมาภาพ ได้มา สร้างวัดแห่งนี้วัดป่าสุขศรีงามแห่งนี้เป้าหมายก็คือเพื่อเป็นการ สืบทอดพระพุทธศาสนา เพื่อได้ให้สาธุชนทุกคนทุกท่านได้มาเจริญธรรมปฏิบัติธรรมศีลธรรมคุณธรรมให้เข้าถึงหลักธรรมะ เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองและครอบครัว เพื่อความอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ด้วยเมตตาธรรมเอาหลักธรรมะเนี่ยนำพาชีวิตให้เราหลุดพ้นจากอารมณ์ทั้งภายนอกและภายใน เป็นการให้เราชำระจิต ให้ผ่องใส เราจะได้เห็นความสงบความเย็นภายในจิตของเราได้รู้ได้เห็น ทำสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นเพราะจิตเราเป็นผู้ปรุงผู้แต่ง รับทั้งกุศลและอกุศล แต่เราต้องเอาหลักธรรมะไปกำกับดูแลรักษาอารมณ์ภายนอกและภายในให้เราอยู่ในฝ่ายของกุศลธรรม เพื่อให้นำพาชีวิตของเรา ให้หลุดพ้นไปแต่ละขณะ ถ้าเรารู้ด้วยมีสติคู่ปัญญาปัญญาคู่สติ สติคือความระลึกรู้อยู่ทุกขณะ ปัญญาที่ เห็นสภาวะแต่ละขณะ ที่หมุนและเปลี่ยนไปอยู่ทุกขณะเปลี่ยนไปด้วยทวารทั้งหกหูตาจมูกลิ้นกายใจ จาก สภาวะภายนอกก็ดีสภาวะภายในก็ดีในจิตในใจ สภาวะภายนอกก็คือรูปธรรมสภาวะภายในก็คือ นามธรรมคือไม่เป็นตัวเป็นตน ฉะนั้นเราจะต้องอาศัยสติทางธรรมปัญญาทางธรรม คอยกำกับดูแลรักษากุศลเหล่านี้ให้หมดไปในจิตในใจเราเพื่อจะได้เข้าถึงหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าควรจะมาศึกษา เอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ท่าน มาปฏิบัติเพื่อให้รู้รู้จริงว่า คำสอนของพระองค์ท่าน ที่ตรัสไว้แล้วนำให้เราเกิดความหลุดพ้นได้ ในขณะที่เรามีสติ ระลึกทัน ปัญญารู้เท่าทันภาวะต่างๆเราจะข้ามมาอยู่ในฝ่ายฝั่งของกุศลธรรม นั้นขอโอกาสบอกญาติโยมทุกคนทุกท่าน ว่า มีโอกาสก็สร้างสมบุญไปเวลามันมีจำกัด ของเราทุกคนเราไม่รู้ว่าอนาคตอะไรบ้างในวันข้างหน้า แต่ปัจจุบันนี้พยายามเจริญกุศลให้ ถึงพร้อมเราจะได้อยู่ในฝ่ายของฝั่งกุศล ข้ามจากอกุศลออกไปเพื่อความ ผาสุกเพื่อความหลุดพ้นของเราแล้วก็ขอโอกาสนี้แจ้งให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านว่ามีโอกาสก็มาเชิญร่วมบุญกันตามกำลังตามศรัทธาของทุกคนทุกท่าน เพราะกฐินของที่วัดป่าสุขศรีงามนี้ ในวันที่สามพฤศจิกายน เวลาบ่ายหนึ่งโมงก็จะทำพิธีถวาย ผ้ากฐิน นั้น งบปัจจัยที่ญาติโยมมาร่วมบุญครั้งนี้ก็จะมานำสร้างพระ แล้วก็มาสร้าง สิ่งก่อสร้างภายในวัดเพื่อ เป็นประโยชน์แก่ ท่านที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อรองรับจากคณะผู้มาปฏิบัติธรรม ในส่วนนี้ดังนั้นขอให้ โยมถ้ามีโอกาสก็เชิญมาร่วมกัน สร้างบุญบารมี ขอโมทนาแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ ขอทุกท่านจงมีความผาสุกความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานขอญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญในธรรม เข้าถึงมรรคผลนิพพานสมดังที่ปรารถนาด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ